มาเราจะทำกับแกล้มกันเพื่อนๆ กุ้งคั่วพริกหม่าล่าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันมีอะไรมั่ง วันนี้พี่จอนไม่ได้ใช้กุ้งแต่เพียงอย่างเดียวนะ ก็จะมีกุ้ง มีหมึกนิดนึง พี่จอนไม่ค่อยชอบหรอกหมึกอะส่วนเครื่องเราก็จะมีขิงกระเทียม พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกแห้งผักนี้เราไว้โรยหน้า อันนี้ก็จะเป็นพริกผงหม่าล่า อันนี้ไว้โรยตอนอเราสุกแล้ว ส่วนนี้ก็คือพริกหม่าล่าสำหรับหม้อไฟอ่ะจ้ะ อันนี้พี่จอนผสมไว้ก็จะมีน้ำมันงา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรส แล้วก็รสดีจ้ะ เดี๋ยวไปดูการทำกันเลยจ้ะพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ขิงกับกระเทียมลงไปเลย ขิงกับกระเทียมลงไปผัดให้หอม ใส่รากผักชีด้วย มันก็จะหอมๆนะเพื่อนๆ พอหอมแล้วก็ใส่พริกหม่าล่าลงไปเลย ผัดให้หอม มันก็จะหอมฉุนเลย หอมฉุนเลยคราวเนี้ย พอหอมได้ที่แล้ว ใส่กุ้งไปเลย มันก็จะจามๆนิดนึงนะเพื่อนๆ ถ้ามันแห้งเราก็ใส่น้ำนิดนึง กุ้งมันตัวใหญ่ไปนิดนึง พอกุ้งใกล้สุกเราก็ ปลาหมึกใส่ไปเลย ส่วนผสมที่เราผสมไว้ ใส่ไปเลย ก็จะมีน้ำขลุกขลิกนิดนึง อบไว้ หอมเลยทีเดียว หอมมาก อืม อร่อยเลย หอมอร่อย ตรงนี้เราจะโรย ไม่ต้องโรยเยอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันเค็ม คนที่ไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องโรยมาก คือแค่เนี้ย ก็โอเคแล้ว ตอนนี้คือ หอมมาก ชิมดูก่อน อืม น้ำซอสนี่คืออร่อยกลมกล่อมมาก พอแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ไปเลย ผักของเรา แค่นี้คือโอเคละ จบ ปิดไฟ นี่คือหน้าตากุ้งคั่วพริกหม่าล่าของเรา อร่อยหอม ลองทำดูนะเพื่อนๆ มาจ้ะ กุ้งคั่วพริกหม่าล่าของพี่จอน อร่อยแน่นอนจ้ะ ใช้มือนะ รับรองว่า ดูดนิ้วแน่นอน เอาเนื้อกุ้งมาจิ้มกับน้ำซอส อร่อยมาก คือถ้าถ้าใครเผ็ดยังไม่พอเนี่ย พริกผงอะ เราเอามาโรยได้จ้ะ หมึก ราดน้ำซอสให้ฉ่ำๆ อืม สุดยอดเลย สุดยอด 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 คือพริกไทยอ่อนเนี่ย เคี้ยวเข้าไปด้วย เป็นสมุนไพรขับเหงื่ออย่างดี พี่จอนใช้กุ้งขาวนะ กุ้งขาวมันก็จะ ไซส์ใหญ่นิดหนึ่ง ไซส์ค่อนข้างใหญ่ เนื้อขาวๆ จิ้มซอสหม่าล่า อือหือ ดูดนิ้วเลย อือหือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนจรจัดด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า